อ่าล่ะค่ะกลับมาแล้วแน่นอนอยู่กับ ออฟโรดและก็ต้าอู่สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค
ะ
ะ
รับสวัสดีจ้
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สดใสวันนี้สดใสเช้านี้
า
ครับ
เอออ่ะก็
ออฟโรดหล่อขึ้นเนาะต้าอู่ด้วยอ่ะ
โอ้ ยขอบคุณครับ
หล่อขึ้นมากเลยอ่ะ
นี่เห็นไหมโอ้ยโบกโบกโบก
เออ
โอ้
เออ
เอ
ผู้ชาย
ย
พี่พยายาม
อ
เออ
จะเบรกเร็วๆทุกคนก็ห้ามพี่อ่ะ
เออ
พี่อยากจะผู้ชายอ่ะ
อ่ะ
เออ
อยากจะบอกว่าวันเสาร์ที่ผ่านมารักไม่รู้ภาษา
ครับ
อืม
อี พี แรกไปแล้วเรียบร้อย
ครับ
feedback เป็นไงบ้างแฟนๆ มีการทักทายเรายังไงบ้างคะ
โอ้โหก็ทุกคนให้การตอบรับดีมากเลยครับตั้งแต่เอ่อการบวงสรวงตอนเช้านะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เออใช่แล้วก็คนมากันเยอะมากๆเลยครับมาเต็มแบบหน้าลานแบบแกรมมี่ข้างหน้าเลย
อ่าอ่า
โอ้
แล้วก็
อ่าอ่า
โอ้
แล้วก็ทุกคนก็ไปร่วมงานกันมันมีแบบ
ใช่มีงานด้วย
รักไม่รู้ภาษา Winning Day ซึ่งเราก็
เออ
อืม
จะมีแบบวันนั้นมีถึงสามแฮชแท็ก
ค่ะ
ซึ่งแต่ละแฮชแท็กก็คือแบบเยอะมากๆเหมือนกัน
อืม
อืม
อืมเป็นไงหลังจากเพราะว่าเขาได้ไปไปนั่งดูด้วยกันใช่ไหม
ครับ
หลังจากที่ดูเสร็จจบ อี พี แรกแบบแฟนๆมาทักเราว่ายังไงบ้าง
เป็นไงบ้าง
คือผมอะค่อนข้างตอนแรกคือเรายังแบกความกังวลไว้อยู่เพราะว่าครั้งนี้มันคือการแสดงครั้งแรกของผม
อืม
อืม
ค่ะ
ก็พอได้พอเป็นจังหวะที่ high touch อะไรเงี้ยแล้วแบบทุกคนบอกเออมันดีมาก ผมก็คือร้องไห้เลย
อืมอื
เพราะว่ามันมันเหมือนเรายกยกภูเขาออกจากอกอะไรเงี้ยไม่
ม อ่า
เออ
แบบว่าตัวเราเองเราก็ค่อนข้างคาดหวังกับตัวเองอะไรเงี้ยว่ามันจะออกมาดีไหม
อืม
ครับ
ด้วย แต่ว่าพอแบบว่าแฟนๆตอบรับมาแล้วก็นั่งอ่านในแฮชแท็กอะไรเงี้ยแล้วก็
ค่ะ
อืม
สบายใจแล้วที่เราแบบทุ่มเททุ่มกายไปกับซีรีส์เรื่องนี้
ครับ
อ่ะงั้นขอถามย้อนกลับไปวันแรกที่มีทีมงานติดต่อมาโปรเจกต์นี้ให้เราทั้งสองคนเล่นคู่กัน
อืม
เรารู้สึกยังไงอ่ะอัพโหลดก่อน
ก็จริงๆก็ดีใจมากๆเลยเพราะว่ามันเป็นเราทำงานกับพี่อู๋มาอยู่แล้วด้วยแล้ว
อ่า
อืม
ก็ จริงผู้ใหญ่ก็ได้เห็นถึงโอกาสตรงนี้แล้วก็แฟนๆด้วยขอบขอบคุณแฟนๆที่แบบทำให้เกิดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาด้วยแล้วก็
ค่ะ
อืม
มันเป็นการร่วมมือกันระหว่าง A-Time ยี่สิบหก
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วก็ช่องวันสามสิบเอ็ดกลายเป็นว่าเออมันก็เป็นอะไรที่แปลกใหม่แล้วก็รู้สึกว่าเราก็ได้
ครับ
อืม
ทำงานด้วยกันแล้วมันก็ ดีใจอ่ะที่ได้ร่วมโปรเจกต์นี้
ตื่นเต้นอย่างเงี้ยเนาะ
ตื่นเต้น
เออดีใจมากเลยครับ
เออ ต้าอู่ล่ะรู้สึกไงบ้าง
รู้สึกดีเหมือนกันครับ เพราะว่าจริงๆมันแบกมันมันมาพร้อมกันสองความรู้สึก ตอนแรกเรารู้สึกดีใจก่อนว่าเฮ้ยเราจะได้เล่นซีรีส์แล้วเป็นบทนำด้วยอะไร
ค่ะ
อือ
เงี้ย
อ่า
หือ
แต่ว่า
ฮะ
อืม
มันก็มาพร้อมกับความกังวลเหมือนกัน เพราะว่าจริงๆอย่างผมตอนแรกๆเนี่ยผมรู้สึกว่าผมมากับการเป็นนักร้องการเป็นนักเต้นอะไรเงี้ย
อ่า
ฮะ
เลยเลยไม่ค่อยมีความมั่นใจเรื่องของการ
ค่ะ การแสดง
การ
แสดง
เพราะ
แสดง
อืม
นี่คือเรื่องแรก
ใช่ครับก็ก็เลยจะต้องแบบ
ค่ะ
ทำการบ้านกับมันหนักมาก
เออ
อืม
ที่บอกว่าทำการบ้านเนี่ยพอมันการแสดงเรื่องแรกเราต้องตื่นเต้นเนาะเราเราปรึกษานี่เขามีประสบการณ์อ่ะเขาเล่นมากี่เรื่องแล้วนะ
เออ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 
ก็ สองเรื่องครับใช่สองเรื่อง
สองเรื่องใช่ไหม อันเนี้ยเราแล้วเราให้คำปรึกษาเพื่อนยังไง เพราะว่าแบบ
เรื่องการแสดงอ่ะ
การแสดงอ่ะแรกๆมันจะตื่นเต้นนะเรื่องแรกอ่ะเราไม่รู้จะ
อืมจริง
อ๋อ
วางยังไงอะไรอย่างเงี้ยได้มีการปรึกษาเพื่อนบ้างไหม
ก็จริงๆผมก็ให้คำแนะนำบอกว่าก็ให้เล่นแบบเป็นตัวเขาแล้วก็แค่เป็น feel แบบว่าให้ รับ react ครับรับ react สำคัญอะไรเงี้ยเขาก็แรกๆเขาอาจจะยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่เขาเป็นคนทำงานเขาต้องเห็นภาพก่อนแต่
อืม
อืม
พอเขาไม่
เออ
อืม
เคยทำอ่ะผมเข้าใจนะมันแบบคนไม่เห็นภาพมันก็จะรู้สึกว่ามันเอ๊ะมันออกมา
มันยาก
มัน
ดีหรือ
อะเนาะ
ยาก
ยังแบบมีคำถามกับตัวเองทั้งๆที่ตรงนั้นแบบว่าสำหรับผมแบบเขาเล่นดีมากแล้วนะสำหรับเรื่องแรก
เออ
อืม
ใช่ครับ
เรียก
แสดงว่าแบบเป็นคนที่แบบเขาเรียกว่าจัดเต็มกับการแสดงมากกับสำหรับเรื่องแรกเรามีฝึกอะไรเพิ่มมา
อย่างเออแบบ ย้อนกลับแบบเข้ากองวันแรกอะไรเงี้ยมันจะมีความตื่น
โอ้
โห
เต้นอยู่แล้วอะต้าโอ
คือผมอะถามอ่าผมค่อนข้างพึ่งพาพี่ๆแบบรุ่นพี่ทุกคนเลยแบบออฟโรดอย่างเงี้ยครับแล้วก็มีพี่ๆนักแสดงพี่แม็กเก้คนที่มีประสบการณ์มามากแล้ว
อืม อ่า
เออแม็กเก้เขาเล่น
อะไรเงี้ย
แม็กเก้เล่น
ใหญ่อยู่แล้วค่ะอยู่คนนั้น
ใช่แม็ก
ใหญ่ม
น่ะ
เก้เล่นใหญ่มาก
าก
อืม
ก็คือผมจะถามตลอดเลยว่าเออพี่มันมันดีหรือยังมันได้ไหมครับถามผู้กำกับถามทุกคนถามทีมงานด้วยแล้วก็จะคอยแบบไปพี่จะมีพี่พี่เกดนะครับเขาจะคอยแบบว่าเอาฟุตมาให้ดูว่าเออเป็นประมาณนี้ประมาณนี้
อืม
เออผมก็จะคอยดูแล้วก็ค่อยๆแก้ไปเรื่อยเพราะด้วยความที่การเตรียมตัวมันค่อนข้างสั้นอะไรเงี้ยครับ
อ่าฮะ
อืมอืม
ระหว่าง คิว หนึ่ง คิว สอง คิว สาม คือช่วงพัฒนาแบบต้องเปลี่ยนมันก็ต้องไปเรื่อยๆเลยแต่
อืม
ค่ะ
ก็รู้สึกหลังๆเริ่มรู้สึกแบบเออมันเริ่มแบบเข้ามือมากขึ้นแล้วเข้า
เข้าทีละ
เออ
ที่แล้วก็รู้สึกแบบ
เออ
อืม
หลังๆก็เริ่มไม่เครียดแล้วก็สนุกมากขึ้นเลย
แต่บรรยากาศกองก็ดีด้วยครับ
อืม
ครับ
เป็น feel แบบมันไม่
กันเองไหม
ผมยังคุยกับพี่อู๋เลยว่าพี่อู๋ว่าโชคดีที่แบบว่าได้เจอบรรยากาศกองที่มันน่ารักอบอุ่นแล้วก็
อืม
อืม
มาทำงานง่ายสำหรับเรื่องแรกมันมันทำให้เราไม่ได้กดดันตัวเอง
อืม
ครับ
อืม
อืมอืมค่ะ
ใช่ครับ
อืม
เล่าเรื่องให้ฟังหน่อยสิ
พล็อตเรื่องเป็นยังไง
character ที่หนูได้รับอะอัพโหลด character หนูรับบท
เออเรื่องเป็นยังไงเอาเรื่องเป็นยังไง
รักไม่รู้ภาษา
character เป็นใครยังไง
สำหรับใครที่กำลังจะไปดูย้อนหลัง อี พีหนึ่งหรือแบบ
อ่
เออ
อันเริ่มต้นน่ะ
า
อ่ะงี้เอาเรื่องย่อก่อนเรื่องย่อเรื่องย่อ
อยากดู เออ
เรื่องย่อก็คืออ่าพี่หยางเนี่ยเขาจะมาเปิดธุรกิจในไทยด้วยเหตุผลบางอย่างเดี๋ยวต้อง
เรื่องย่อ
ใครเล่นเป็น
อืม
รอดูผมครับ
หยาง โอเค
เออพี่อย่าง
อ่า
อ่าต้าอู่เล่นเป็นหยาง
อ่า เขาจะแบกความเครียดบางอย่างมาถ้าลองสังเกตดูจาก
ครับ
อี พี หนึ่งเดี๋ยวเขาจะมีมาเฉลยว่าทำไมก็เขาจะเปิดธุรกิจแล้วเขาจำได้ว่าธุรกิจที่ไทยเนี่ยตอนเด็กๆครอบครัวเนี่ยเคยเปิดที่นี่เอาไว้แล้วก็
อืม
อืม
แล้วก็พอมันประสบความสำเร็จเขาก็ไปเติบโตอยู่ที่จีน
อ่
ค่ะ
แต่ทีนี้เขาจะกลับมาเนี่ยมาเปิดแต่มันเปิดไม่ได้แล้วเพราะมันต้องมีหุ้นส่วนเนี่ยเป็นคนไทยเนี่ยห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
า
อ่
อ่าตาม
โอ้
า
กฎหมา
เอ
ใช่
ตาม
ย
อ
ตามกฎหมายเขาก็เลยจะต้องหาคนหนึ่งเพื่อมาเป็น
กฎหมาย
partner
ใช่
อ่า
แล้วเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นได้มาเจอกับน้องภูมิใจ
ครับ
นี
เออภูมิ่ใจเชิญค่ะ
ส่วนเรื่องย่อของผมก็กำลังย่อ
อ่า
อ่า
เรื่องย่อไม่ใช่ดังย่ออ๋อ
โอ้ยลุกแต่เช้า
ขอบคุณที่ห้ามไว้ครับขอบคุณที่ห้ามไว้ก็
หนูนี่อืม อืม
เรื่องย่อก็ของผมก็คือผมรับบทเป็นภูมิใจครับผมภูมิใจก็จะเป็น
อ่าฮะ
character ที่ค่อนข้างที่จะสดใส alert
ค่ะ
อยู่ในครอบครัวที่อ่าบ้านค่อนข้างมีฐานะเลยเป็นเจ้าของอสังหาแบบปล่อยเช่านู่นนี่นั่นบ้านก็ใหญ่โตไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอยู่แล้วครอบครัวคือพ่อแม่แบบอบอุ่นตั้งแต่เด็กด้วยความที่บ้านมีฐานะมากๆแล้วก็เราเป็นลูกคนเล็ก
อืม
ก็ก็จะกลายเป็นว่าทุกคนอ่ะรู้สึกว่าประคบประหงม
อ่า
อ่าแต่ตัวตัวภูมิใจเองรู้สึกว่าเราอ่ะอยากดูแลตัวเองได้แล้วนะเรารู้สึกว่าเราทำไมถึงไม่ได้รับการยอมรับจากที่บ้านมันเหมือนจะเป็นเรื่องดีแต่ว่าเหมือนลึกๆแล้วก็มีปมตรงนี้เหมือนกัน
อืม ค่ะ
อืม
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 แค่อยากหาใครสักคนที่ ต้องการที่จะเชื่อใจเขากลายเป็นว่า
ค่ะ
อืม
ได้ไปเจอ แบบอะไรสักอย่างทำให้ เราเรารู้สึกเราไปชอบผู้หญิงคนหนึ่ง
อ่า
อืม
อ่าซึ่งเขาเป็นเน็ตไอดอลอินฟลูเอนเซอร์จีน
เออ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 
ก็คือเราอ่ะ เราอ่ะชอบ สาวจีน
อินฟู
อ่าชอบ
เออ
อินฟูจีนอ่ะ
ชอบ influ จีนมากๆแต่ว่ามันจะมี background เบื้องหลังว่าทำไมถึงชอบขนาดนี้อ่าทีเนี้ยเราพอเราด้วยความที่เราชอบเราเป็นติ่งเขาใช่ไหม
เออ
ค่ะ
อืม
เขาชอบอะไรเราก็จะเป็นแบบในสิ่งที่เขาต้องการ
อ่า
อ่า
อ่าซึ่งเขาอะชอบเป็นหนุ่มธุรกิจแล้วก็พูดภาษาจีนได้แต่เราอะ
เขาชอบธุรกิจ
อ่า
พูดภาษาจีนไม่เป็นธุรกิจก็ไม่มีกลาย
อ่า อ่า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 
อืม
เป็นว่าเราก็เลยได้มาเจอกับพี่หยาง
อ๋อ มันก็เลยแบบลงตัวพอดีจับพลัดจับผลู
อ่าจะพัดจะผู อ่าใช่ครับ
ก็คือเราก็คือชอบอยากจีบผู้หญิงจีน
ใช
ก็เลย่มา
ตีสนิทพี่หยาง
ตีสนิทอยากจะเรียนภาษา
ที่ อ่
ใช
จีน
า และจะได้มีธุรกิจกันด้วย
่
อะไรอย่างนี้
ใช่เป็นความบังเอิญก็ใครที่ยังไม่รู้ว่ามาเจอกันได้ยังไงต้องดู อี พี หนึ่งครับ
อ่
โอเค
เออพี่หยางไม่ค่อยยิ้มเลยอะค่ะ
า
คือเพราะว่าพี่อย่างเขา
เออ
มีบางอย่างเขาเครียดนิดนึง
อ่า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 
เขา
แต่
เออเอ
มีความในใจเหรอ มีปมใน
ใช่เ
อ
ใจ
ขาตึงมาเพื่อที่จะมีภูมิใจมาทำให้ยิ้ม
อ่
อ่
อันนี้
าพี่เขาตึงมาอื
า
อ่าอยากดูแล้ว
ม
ตึงโบอะครับ
เออพี่เดี๋ยวนะตึงโบเนี่ยพี่
เออ อืม
เราอย่า
ถามมาถึงความท้าทาย
อย่าพูดเรื่องนี้เถอะเออ
ก็ลดเนาะ
ถ้าถ้าตึงโบนี่กระทบหลายคนเลยนะคะ
สามสามคนนั่งอยู่ตรงนี้เลย
อืม
โอ
เออ
นะฮะหลังๆดื้อ
เคครับ
ค่ะ
โบเลยฮะจีบไม่ลง
แล้วมีการไปเรียนแอคตง
จีบไม่ลง
acting เพิ่มไหม
เออ
อ๋อจริงๆ
เวิร์กช็อปอะไรอย่างเงี้ย
อ่ามีเวิร์กช็อปครับมีเวิร์กช็อปเพื่อที่จะจะเข้าก่อนซีรีส์แบบแต่ว่าเป็นเวิร์กช็อปที่ค่อนข้างสั้น
อืม
สั้น
มาก
อือหือ
ประมาณสามครั้ง
ๆเหมือนเก็งข้อสอบครับเก็ง
เกรง
อืม
ข้อสอบเลยว่าเออตัวละครเป็นยังไงแล้วก็หาตรงกลางระหว่างตัวละครก็พุ่มกับกับไดเอ่อ
ข้อสอบนิดนึง
directing coach เนี่ย ก็เขาต้องมาช่วยกันที่ที่จะหาว่าระหว่างตัวนักแสดงเอง character นักแสดงกับ character ของตัวละครเนี่ยอันไหนที่แบบเราเล่นแล้วเรารู้สึก
อ่า
อ่าเหมือนทำการบ้านตรงนี้มากกว่า
ใช่
อืม
อืม
แต่ว่าระหว่างระหว่างในการถ่ายทำก็จะมี acting coach เนี่ยคอยแบบว่ามาคอยช่วยทบทวนเรื่องราวต่างๆในซีรีส์ให้แล้วก็คอยบอกอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยว่ามันรู้สึกยังไงทำยังไงอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ
อ่า ครับ
อืม
มันค่อนข้างง่ายแบบกำลังจะเข้าซีนเพราะว่าซีนมันถ่ายกระโดดไงครับเพราะฉะนั้นเขาก็จะคอย
ค่ะ
อ่า
มาเรียบเรียงว่าเออมันเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยว
ก่อนหน้านี้เป็น
อย่างนี้นะก็จะรู้สึก
เป็นอย่างนี้น
อย่างนี้มาน
ยังไง
คือกระโด
ะเออ
ะ
ดไปถ่ายไปอย่างเงี้ยถ่ายกระโดด
คนละ
ไม่ใช
<laughs>
แบบจ้ะ
แหม
่เออ
อืมวันนี้มุก
ไม่ใช่
เราเนี่ยเราเนี่ยเราเนี่ย
เยอะนะ วันนี้มุกเยอะนะ
ตั้งแต่ตั้งแต่เป็นในเขาจะเดบิวต์เป็นเป็นตลกแล้ว
เออ
เออ
อ๋อก็เราเล่น romantic comedy ไง
พี่เอออันเรื่องเนี้ย mood and tone จริงๆแล้วมันเป็นมันเป็นน่ารักสดใสหรือว่ามีดราม่ามาผสม
ใช่ มีผสมหมดครับครบทุกรสชาติ
โอ้ ผสมหมดเลยฮะครบก็ขมก็คือขมปีครับ
อืม
ครับนี
นี่
หรอ
ตลกก็คือต่ลกเลยครับ
ก็คืองานนี้ก็ได้เห็นน้ำตา
อืม
ได้เห็นแน่นอนครับ
ได้เห็นครับ
ได้เห็น
อ๋อ
ครบรส
น้ำตา
ก็มีมีมีเป็นเป็นกุ๊กกิ๊กดราม่าปน่
มีแบบ ใช
ใช่ครับ
ใช่ครับ
หลากหลายอารมณ์
ไม่ได้เห็นแค่น้ำตาอย่างเดียวมีน้ำอย่างอื่นด้วยครับ
วะ
ว้าย
เหงื่อ
เหงื่อ
จ
เหงื่อ
ไง
ริง
อากาศเมืองไทยมัน
น้ำใจ
ดีเซเว่นไงครับ
ร้อน
อ่า
ผม
เออ
tie-in อย่างนี้เลยเหรอ
เออ
เออ tie-in อย่างนี้เลย
ตกใจมากเลย
จะมีฉาก
ตกใจ
อ่ะ
จิกหมอนให้ได้ดูหมา
ผมว่า
อะไรครับฉากจิกหมอนเหรอครับโอ้โห
ผมว่าหมอนไม่น่าพอ
อุ้ย
เออ
ผมบอกเลยว่า
spoil นิดนิดนึงนะเอา spoil อยากอยากรู้ว่า
ผมพูดกับทีมงานผมพูดกับทีมงานตรงนี้ว่ายังไง อี พี แปดอ่ะเป็นผมอยากดู reaction ของแฟนๆมากอยาก
จริงว่า
จริงจนผมแบบขอดูในโรงอีกรอบได้ไหมเพราะว่าแบบ อี พี แปดคือผมบอกเลยว่าทั้งเรื่องที่ถ่ายตอน อี พี แปดผมหมั่นไส้มาก มัน
หรอ
ใช่ผมหมั่นไส้ตัวเองหมั่นไส้ภูมิใจด้วย
เดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวรอดูรอดู
ไม่เรา เราสนิทกันมากอะเวลาเขาฉากกุ๊กกิ๊กมัน
มันเขินเออ
เขินไหมเขินไหมหรือว่าตกลงกันยังไงเธอเล่าสิไอ้
เขินป้าเออ
ก็ มันก็ต้องมีความมีความเขินกันบ้างครับ
แล้วเราจะแก้เขินยังไงสมมติว่านึกนึกออกปะเวลาจ้องตาแล้วมันเขินอะ
หรือเล่นเล่นเล่นตัวเองเลย
ไม่ไม่ออฟโรดเขินไหมตอนเล่นเขินไหมเขิน
ถามหน่อยเออเขิน
เขินไหม
ป่ะ
ไหม
เขินครับเขินเขินเหมือนกันก็ไปดูเบื้องหลังมันจะมีกล้องเบื้องหลังจับอยู่ก็ค่อนข้างที่จะเขินเพราะว่าเราเราค่อนข้างที่จะใกล้ชิดมากแล้วก็มันเป็นความรู้สึกเหมือนตอนจะจบอยู่แล้วอะเรารักกันมากๆแล้วอะกลายเป็นว่าเฮ้ยพอเราอยู่ใกล้ทำไมแบบมันเขินวะมันรู้สึกว่า
ต้าอูเขินไหมต้าอูเขินน้องไหม
ถ้าอูเขินปะ
ผมมาเขินน้องมากๆตอนครั้งแรก
อืม
อืม
เออแบบครั้งแรกที่ที่ ฮะ
ที่ต้องเล่นต้องเล่นฉากกุ๊กกิ๊ก
ที่ต้องเล่นฉากกุ๊กกิ๊กกันแล้วแบบว่ามันด้วยความที่มันเออหน้ากล้องมันเยอะคนมันเยอะแล้วแบบด้วยพอเราพอเราถ่ายคัดเรื่องเสร็จมันก็จะมีเสียง
อืม
ยี่
อะไรอย่างเงี้ยมันก็ยิ่งแบบบิวให้เรารู้สึกแบบเออเขินว่ะเริ่มเขินแล้ว
เออ อ่ะไหนไหนไหน
ไหนไหน
ช่วยมองตา
ไหนลองไหน
ไหนดอกมอง
ให้ดูหน่อยเออ
ไหนไหนลองสมมุติเหตุการณ์ที่สวนสาธารณะสิที่หน้าใกล้ๆกันน่ะ
ตา
เออเออให้พี่พี่
ไหนลองสิ
อ๋อ
ดูพี่อยากอี
อันนั้นเขาต้องอันนั้นเขาต้องหลับตาอยู่นอนหลับตาใช่ไหม
อ่ะเร็วลองลองใกล้ๆดิลองใกล้ๆลองลองดูลองดู
อ่ะเร็ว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 อ่ะสมมติสมมติสมมติ
หนึ่งสองสาม
จริงผมก็แค่เข้าไปดูเขาว่าแบบ
แล้ว
ประมาณนี้
แกฉันเขินนะ
ฉันเป็นสาววายอ่ะ
เห็นแล้วเขิน
สาววายอ่ะ
แกแรงไปเมื่อกี้แรงไป
เออ เห็นแล้วเขิน แล้วเราแก้เขินกันเองยังไงอะสมมติว่าซีนนั้นนะที่ต้องถ่ายแบบหน้าใกล้ๆกันมากๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือพออยู่ตรงนั้นแล้วเราก็เราจะคุยกันเนาะมาเอาใหม่หนึ่งสองสามแล้วก็แบบเข้าบทอะไรอย่างเงี้ย
เอาใหม่ เข้าบทเข้าบทบาท in
อืม
แล้วก็
character ครับ
in character แล้วก็ไปอยู่ moment นั้นว่าเขาทำอะไรกันอยู่
แสดงว่าแรกๆมีเขินกันจริงๆแต่พอเล่นๆไปเราก็เราก็เหมือนส่งอารมณ์ให้กันได้ละไม่
ครับ ใช่
อืม
เขินละหรือว่ายังเขินอยู่
ก็เขินอยู่ครับแล้วแต่ซีนไป ใช่แล้วแต่ซีนไปครับเพราะว่ามันอย่างอย่างที่บอกไปเพราะซีรีส์เรื่องนี้มันค่อนข้างที่จะหลายรสชาติมากๆเลย
ค่ะ
มันก็ทำให้เรา เหมือนเรายิ่งใกล้ชิดกันมากขึ้นมันก็ยิ่งรู้สึกว่าผูกพันในทั้งตัวละครแล้วก็แบบในชีวิตจริงครับ
อืม
พี่จะได้ถอนผมตัวเองเล่นตอน อี พี ไหน
<laughs>
จิกจิกจิกเลยอ่ะเออจิกหัวตัวเองอ่ะประมาณประมาณ
จิกหัวเลยเหรอใช่ไหม
อี พี ไหนเอา อี พี แรกไปละประมาณสัก อี พี ไหนที่จะได้กระชากผมตัวเองเล่นละ
ผมว่ามันจะคนละ feel กันอย่าง อี พี สองอ่ะมันก็จะมีความเริ่มแล้วเริ่มแบบอึดมันจะเริ่มมีให้แบบอึดอึดนิดนึงแต่ถ้าถ้าถ้าตายจริงๆน่าจะเป็น
เริ่มมา
อี พี ห้าหกเจ็ดแปดวะ
เออ จริงมันก็จะมาแบบ non stop เลยครับถ้ามา
มันจะแบบ
ในเมื่อมันคลั่งรักแล้วอะเวอร์ชันคลั่งรักอะ
มัน non-stop เลยใช่ไหม
ค่ะ
มันก็
non stop แล้ว
อ่า
จะสุดๆใช่ไหมสุด
เออ
ซีรีส์มันมีแปด อี พี เองครับมันทุกอย่างมันค่อนข้างที่จะ
รวดเร็ว
รวดเร็วแล้วก็เข้มข้นมากๆมันจะรู้สึกว่ามันไม่ได้แบบ airtime มันไม่มี airtime นานมันรู้สึกว่าแบบ
ไม่ต้องรอจังหวะให้แบบว่างอนกันไปงอนกันมาถึงเวลาโป๊ะเจ๊ะเชะเดะโดะเรียบร้อยเล่ย
ใช่ ใช ง่ายๆเลยพี่เวลาเราเจอคนที่เรามันมันใช่อ่ะพี่จะทิ้งเวลาทำไม
ค่ะ
จริง
ถูกป่ะ
หนูพูดถูก
พี่
เราก็ต้องแบบ
ออฟลอด
เราก็ต้อง
แต่ฉันชอบที่จะอยู่ดีๆเธอก็อยากได้ influ ผู้หญิงจีนแล้วก็อยู่ดีก็ไม่ได้หนุ่มหนุ่มพูดภาษาจีนอย่างเงี้
เออ
ย
คือน้องด้วยความที่น้องใสน้องไม่มีความรักมาก่อน
เออ
อ่า
อ่าแล้วน้องแบบก็ชอบดูไงเลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วพอได้ไปใช้ชีวิตกับคนคนหนึ่งอ่ะมันรู้สึกยังไง
มันจะเป็นยังไ
อืม
ใช่พอ
ง
อืม
เล็กอย่างหนึ่งน้องอ่ะมีปมใช่ไหมที่แบบว่าคนไม่ค่อยยอมรับ
เออเป็น feel แบบชายที่บ้านแบบดูแลดีเกินไปแบบ
คุณหน
คุณหนู
ู
แบบเกินไปแบบว่า พี่เคยรู้สึกแบบนี้ไหมแบบสมมุติเราเรารู้สึกว่าเราทำได้ แต่ไม่มีคนแบบไว้ใจว่าเราทำได้
ไม่มี support
อ่า
เออ มันก็เลยรู้สึกอ้าวทำไมวะทำไมเขาถึงไม่ไว้ใจเราทั้งทั้งที่เรา
แล้วคนนี้ไว้ใจเรา
เออใช่
ใช
น่ี่ก็เลยเป็นที่มาว่าแบบ
แต่
เป็นที่มาทำไมเราถึงรู้สึกดี
เอ
แต่ฉันชอบ
ด้วย
อ
น้องเล่านะบอกว่าเออพี่ถ้าเกิดสมัยเนี้ยถ้าพี่เจอคนถูกใจพี่ไม่ต้องรอที่จังหวะนานแล้วก็เหมือน
ใช่
จริง
ซีรีส์เรื่องนี้
ก็พี่บุ๊คเขาก็ไม่เคยรอค่ะ
จริง
ประมาณแบบสามนาทีเขาก็โอเคละ
ใจเย็นๆนะนะมันเร็วไปหน
เสียเวลานะครับจริงๆแป๊บๆเดี๋ยวเราก็แก่แล้ว
ู มันมันเร็วไปสามนาที
ใช
เออ
่
ไม่ต้องทิ้งจังหวะนะเพราะฉะนั้นฟังอยู่เวลาพี่อ๋องพี่บุ๊กโกะส่งลูกไฟไปหาใคร
ใช่ ยังไง
อย่ามาทิ้งจังหวะนานมันเหนื่อย
เออ
เข้าใจยัง
เออเข้าใจป่ะ
จริง
เราจะตายเมื่อไหร่ก็ไม่รู้เธอ
ใช
จ่ริง
ส่งเสร็จอาจจะตายเลย
ยังยัง
มึงเร็วไป
ยัง
อ๋อเร็ว
ค่ะ
อยู่กันก่อนครับอยู่
ไปเหรอ
เร็วไปค่ะหนู
ด้วยกันก่อน
รักกันอย่ามีเชิงกันเยอะ
อยู่ด้วยกันก่อนครับ
มึงส่งเสร็จแล้วมึงกระโดดตึกเลยอีด้า
เออ จริง
ไม่เอา
อีบ้าส่งเสร็จแล้วกูตายเลยเหรอ
เข้าใจไหมเออมีคนบอกว่าขอ save คอเสื้อพี่ต้าอู่ได้ไหม
อ๋อเออจริง
ได้ครับ ผมคือผมกลัวว่าผมกลัวว่ามันจะตันผมก็เลยเปิดเปิดไว้โชว์โชว์
มันต้องดึงไปข้างหลัง
เธอไม่เคยตานเธอ
สร้อยด้วย
ไม่ตันเท่มาก
ดูเท่มากเลยอ่ะต้าเอ๋ย
จริง
เออ
โอเคครับสบายใจแล้วครับปิดแล้ว
เอ
ขอบคุณครับ
เออ
อ
เออ
เป็นห่วงเป็นใยกันนะคู่นี้ดึงเสื้อดึงเสื้อข้างหลังเกาหลังกันเออดึง
เข้าใจยังเออน่ารัก
โอ้
เสื้ออ่ะ
ยเขามีความแบบเออห่วงใย
อ๋อพี่อู๋เก่าให้
เออ
กัน
หน่อย
เออ
<laughs> ไม่แต่ว่าจะพูดถึงเพลงบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ
เพลงประกอบเรื่องนี้
ครับ
รักไม่รู้ประสา
อืม
ครับ
อืม
อืมเป็นยังไงบ้างใครลองบ้างเพลงนี้
สองสองคน
สองคน
ทั้งคู่
ลองด้วย
เลย
เลย
กันเลยเพราะว่าตอนต้นชั่วโมงเราเปิดไปแล้ว
อ่
อืม
พร้อมไหมครับ
เป็นไงบ้างกับเพลงนี้
า เพลงนี้ก็เป็นเพลงที่อ่ะ ดีใจมากๆที่ได้มีเพลงประกอบซีรีส์เพราะว่าเพลงเนี้ยมันอิงมาจากซีรีส์เลยร้อยเปอร์เซ็นต์แบบโจทย์นะครับ
อืม
แล้วก็ดีใจได้ร่วมงานกับพี่โดมจารุวัฒน์แล้วก็พี่เบนซ์นะครับ
อือหือ
อืม
ที่เป็น music director ก็รู้สึกว่าอ่าเราเคยคุ้นเคยกันมาอยู่แล้ว ตั้งแต่ในรายการ Last Icon แล้วก็เพลงไม่ตอบเลยนะแล้วก็ได้มา
ใช่ครับ
อืม
ทำตรงนี้เรารู้สึกว่าเออ มันทำงานง่ายแล้วก็เขารู้ว่าเราอะร้องสเกลไหนได้ แล้วก็มีลูกเล่นยังไงบ้าง ซึ่งการแต่งเพลงเนี่ยเขาก็แต่งออกมาได้ดีมากๆเลย แล้วก็เข้าใจว่าแบบเขาร้องได้สเกลไหนถึงจะเพราะอะไรอย่างเงี้ยครับ ส่วนเรื่องเนื้อหาให้พี่อู๋พูดแล้วกันเกี่ยวกับอะไร
เนื้อเนื้อเพลงก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนที่กำลังมีความรักแต่ไม่รู้ว่าเอ้ยจริงๆแล้วมันคืออะไรมันใช่ความรัก
อืม
อืม
หรือยังทำไมรู้สึกดีกันจังเลยมันก็คือจะเป็น
อือหือ
feel ประมาณในซีรีส์เลยว่าต่างคนต่างมีความรู้สึกดีอยู่ตรงนี้มันรู้สึกดีมากแต่ไอความรู้สึกดีมันไม่รู้ว่ามันเรียกว่าอะไรมันเลยพูดออกมา
อืม
อืม
ว่าไม่รู้ภาษา
อ่
อ่
อ่า
อื
า
มเข้าใจที่มาแล้ว
าไม่รู้ประสา
เออ
ใช่ครับ เนื้อเพลงย่อยง่ายครับ คือฟังยังไงก็คือมันมันคือความหมายอย่างนั้นเลย
อ๋อฮะ
แบบ รักไม่รู้แบบไม่มีภาษาแต่ว่าแค่เพียงมองตาก็เข้าใจแล้วอะ
นี่
ใช่
อ่า
แน่
เออ
เอาซะ
แล้วมองตากันบ่อยมา
เออมองตาบ่อยมา
เออก็บ่อยนะครับ
บ่อยครับ
อ่ะ
บ่อยครับ มองต้องมองบ่อยอยู่แล้ว
แล้วมองใจกันบ่อยปะ
อืม
มองใจเหรอครับ มันก็เนี่ยต้องเปิดออกมาถึงจะเห็น
อันนี้หน้าอก
โอ้
เอ้ย
อ๋อนี่หน้าอก
ย
เนี่ย
แต่ว่า
เออ
ขอโทษนะกูกำจะขาดอยู่แล้วเนี่ยกำแผ่นจะขาดอยู่แล้วเนี่ย
นะฮะ
อินเนี่ยขอให้พี่เบรกไปหายใจแป๊บนึงได้ไหมทั้งคู่แล้วเดี๋ยวกลับมาจะให้ฝากถึงซีรีส์กับเพลงอีกครั้งหนึ่งได้
ได้สิ
ได้เลยอีก
ค่ะ
ไหม
ครั้งหนึ่งได้เลยครับ
โอเคนะอืม
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยอาหารแมวพลามี่ ดีต่อใจในทุกช่วงเวลาของเรา หาซื้อได้ที่ร้าน pet shop ชั้นนำทั่วไป และหุ้นเอเชีย จีน อาเซียน เวียดนาม สปอตไลท์ลงทุนกับ บี บี แอล เอ เอ็ม Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพ
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม กลิ่นก็หอมและอร่อย คานิวะคานิวะกินแล้วคนสวยเงางามต้องลองหน่อย ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
ยาดมตาพาสเทลกลิ่นใหม่หลอดใสอัดแน่นด้วยส่วนผสมยูคาลิปตัส หอม สดชื่น พกง่าย ฝาไม่หาย วางจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติมที่ Facebook Page Pastel Creative
ชีวิตมนุษย์ออฟฟิศนั้นมีค่า ค่าทำคลอด ค่าทำบ้านน้องแมว ค่าใช้จ่ายเสริมดวงก็มี เมื่อค่าใช้จ่ายเป็นปัญหา สินเชื่อทะเบียนรถยนต์ ยู โอ บี Car to Cash พร้อมเปลี่ยนรถกลายเป็นเงิน ไม่ต้องโอนเล่ม ตอบโจทย์ทุกคัน ถูกใจวัยทำงานทุกคน วงเงินสูงสุด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เล่มมาเงินไปรถยังอยู่ ดอกเบี้ยต่ำสุดเริ่มต้น ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือน โทร ศูนย์ สอง ศูนย์ เก้า สาม สี่ เก้า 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 ทุกวันไม่มีวันหยุดในเวลาทำการ เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด
ยาดมตาพาสเทลกลิ่นใหม่หลอดใสอัดแน่นด้วยส่วนผสมยูคาลิปตัส หอม สดชื่น พกง่าย ฝาไม่หาย วางจำหน่ายแล้วที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สอบถามเพิ่มเติมที่ Facebook Page Pastel Creative
คานิวะคานิวะอาหารแมวโซเดียมต่ำและไม่เค็ม ถูกใจคนรู้ใจแมวคานิวะ
อาหารแมวคานิว่าหาซื้อได้แล้วที่ร้าน pet shop ชั้นนำทั่วประเทศ หรือทาง Shopee และ Lazada
ฟินยกด้อมกับคอนเสิร์ตรวมไอดอลตัวท็อป จัดเต็มความป๊อปแบบกัชชา Trinity โฟร์ อี Atlas Proxy Last One Perses และ LYKN พร้อมกรี๊ดกันให้สุดเสียงกับ Hidden Show แบบ Big Surprise ฟินกว่าครั้งไหนที่เคยเจอ ใน Gotcha Pop Concert เก้า กันยายนนี้ที่ Union Hall ศูนย์การค้า Union Mall จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ ทางไทยทิเก็ตเมเจอร์ สนับสนุนโดยดีโด up look ใหม่ สดชื่น สะใจม่วนม่วนๆอยู่จังหวัดไหนก็สบาย เพราะอยู่บ้านศุภาลัย ชีวิตที่ standard ดีคุณภาพเดียวกัน ทุกหลังทั่วประเทศ บี บี แอล เอ เอ็ม Spotlight ทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย เมื่อมีอาการเจ็บคอ ใช้ Propolis Plus ช่วยบรรเทาอาการเจ็บคอ Propolis Plus จาก T-Man Pharmaceutical
เจอเธอแล้วไม่รู้เป็นคนหรือเป็นกิฟเห็นเหน็บบ่อยจัง
อี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสี่ Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว
แฉข่าวเช้า
สนับสนุนโดยอาหารแมวพลามี่ ดีต่อใจในทุกช่วงเวลาของเรา และ บี บี แอล เอ เอ็ม กับทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย
เนี่ยกำลังสนุกสนานเลยก็เล่าถึงฉาก
ใช่เราก็เมาเมาไม่หยุดเลย
love scene ต่างๆไง
เมากันเมากัน
ไง เข้าใจมาอ่ะ
ครับ
เออ
อืม
พูดถึงเพลงรักไม่รู้ประสา
ใช
ค่ะ
ค่รับ
นะคะอยากให้ลองให้ฟังหน่อยได้ไห
ร้องสดๆตอน
อ่
ม
อ่
เช้าให้เราได้
า
าได้ครับ
ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ
เท่ากับความรู้สึกที่ฉันมี
รักไม่รู้ประสา
ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง
แต่รู้ว่ารักไงแค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไป
แค่มีเธอใกล้ๆไม่พูดอะไรไปกว่านี้รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ
กว่านี้ ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉัน
ไม่เธอกับฉันแค่เรานั้นรู้กันสองคน
แค่เรานั้นรู้กันสองคน
น่ารักมาก
ตอนเขาลองเขามองหน้ากันด้วยอ่ะ
ใช่ฉันก็มองเขาที่เขาลองให้การฉันก็แบบ
จริง จริง
เนี่ย ป้ายฉันเนี่ย
เฮ้ย
เขินหมดเลยอ่ะ
ลงหมดเลยเนี่ยไม่ขึ้นเลยอ่ะ
บุ๊กเธอเขินหมดเลยอ่ะ
ไม่ไว้หมดแล้ว
ทำไมทำไมไม่มันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่รู้ไปไหนยังไงไม่รู้มันก็ไม่รู้ปวดหัวไปหมดเลยอ่ะแม
เออ
เกลียด่มากเกลียดมาก
เอาจริงนะเอาจริงนะ
เกลียดมาก
รำคาญบุโกะอ่ะ
จริง
สังเกตนะถ้าเกิดแขกรับเชิญผู้ชายพี่จะเป็นอย่างเงี้ยอาการ
ใช
เออ่
ถ้าเกิดวันไหนเป็นแขกรับเชิญผู้หญิงพี่ก็ลางาน
เออ
อืม
รำคาญมาก
ถามต่อได้ไหม
ได้ส
อ่ะ
ิ
อย่า
อยากจะให้พูดถึงเอ่อซีรีส์หน่อยว่าจะต้อง
อืม
อืม
ติดตามที่ไหนดูที่ไหนอะไรยังไง
เอางี้ feedback ถึงตัวเป็นไงบ้าง
อืม
feedback
สำหรับ อี พี หนึ่ง
ก็โอเคมากเลยครับรู้สึกว่าทุกคนดูแล้วโอเคยิ้มตามจริงๆแบบที่เราต้องการจะสื่อสารจริงๆเรารู้สึกว่าทุกคนแบบมีการแบบตัดซีนแบบปลาแบบซีนที่เป็นไฮไลท์แบบมีปลาส้มแบบมีซีนในลิฟต์มีซีนแบบ
เออ
รู้สึกทุกคนมี interact กับกับ
อืม
อืม
กับซีนต่างๆแล้วก็มีการคอม
อืม
อืม
เมนต์ในทางที่ดีมากๆเลยครับก็
อืม
ค่ะ
ใจชื้นมากๆครับ
อยากจริงๆคืออยากจะบอกว่าอยากให้ติดตามด้วยใน
อืม
อี พี สอง
อืม
ที่ใครยังไม่ดูต้องไปดูแล้วนะฮะแล้วก็สามารถดูได้ที่ดูสดนะทางช่องวัน สามสิบเอ็ด นะครับแล้วก็ดูในแอปพลิเคชัน วันดี ถ้าใครแล้วถ้าใครตาม
อืม
อี พี หนึ่ง ไม่ทันไปดูย้อนหลังได้ที่แอปพลิเคชัน ทู ไอ ดี ด้วยครับ
อืม
แล้ว
อืมครับ
อืม
ก็สามารถของแฟนคลับต่างชาติ
ใช่ครับผม
นะฮะ ก็สามารถดูได้ทางแอปพลิเคชัน iQIYI ด้วย
ไอฉีอี
ใช
ไอซี
ก็ดูได
่
ดูได้
้
ซึ่งจะมีเวอร์ชัน
นะคะ
uncut ซึ่งเป็นแบบ only
อุ้ยหรอ
ไอชี
แบบไม่มีตัด
แบบไม่มีตัดแบบ
ต้องดู
ใช่ครับ
เฉพาะไอชี
ก็คือ
อา
เท่านั้น
ถ่ายเสร็จชนกันแล้วก็ลงเลย
ชี
โอ้ย
อืม
แรงจังเลยอ่ะ
แรงไปนะแรงไป
ใช่ครับผม
เออ
เขาต้องมีตัดนิดหน่อย
เขาต้องมีแบบตัด
เออ
เพื่อความกลมกล่อมเออ
ต่อนิดนึงอะไรอย่างงี้
อืม
ไม่ใช่คัดชนขาดเนาะ
เออ
นะคะเนี่ยเห็นปะคุณมาโก้บอกว่า
เออ
อี พี หนึ่งดีมากดีเกินคาด
ใช
เอ่อ
คุณบาบาร่าซีบอกว่าประสานดีเวอร์คุณ
เออประสานดีเวอร์
เออ
จิรานวัฒน์บอกประทับใจทุกซีนจริง
อ่
นี
เออคุณ
า
่
คิมบีโซบอกพร้อมมากครับเออคุณ
เออ
เกลียดการห่อปากเมื่อกี้
ใช
ถ้าพ่อมากก็เปิดเปิดจอทีวีนะครับผมวันเสาร์นะครับผมสามทุ่มสิบห้าเปิดไว้เลย้นะครับผมก็จะมาเจอ
ได ฝากเปิดหน่อย
เออ
รักไม่รู้ภาษาใช่
ขอเรตติ้งนิดนึง
เออ
สาม
นี่มา
ใช่
ทุ่มสิบห้า
อยู่แล้วเรตติ้งมาอยู่แล
<laughs> อ่า
เธอแล้วเธอไม่มีเพลงภาษาจีนมั้งหรอ
้ว
เดี๋ยวมีครับ
มีเวอร์ชันจีนไหม
เดี๋ยวมีฮะแต่ตอนนี้ตอนนี้ยังไม่มีครับไม่มี
เดี๋ยวมีใช่ไหม
แต่รอก่อน
เวลา
เออ
เดี๋ยวทำให้ได้แน่นอน
เออ
นี่
อืม
เรตติ้งต้องมาถ้าเรตติ้งมา
เออ
อี พี สอง อี พี หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวเขาทำเพลงภาษาจีนให้
เออ
เอ อ
ทักทายแฟนคลับจีนหน่อย
ทักทายทักทายหน่อยวันนี้ inter fan มา
หนีห่าวเร็ว
เออ
啊，你好，
你好大家好我ชื่อออฟโรด
大家好，蔡有福。然后，如果你要看我们的电视剧，请带呃，请等一下再看我们的电视剧上爱奇艺上面。
อ่า
อืม แปลให้เราด้วย
แปลว่าบอกว่าสวัสดีแฟนคลับจีนทุกคนนะครับก็ใครที่รอดูซีรีส์เราหรือว่ากำลังจะดูซีรีส์เราเนี่ยสามารถรอดูได้ทางใช่ไอชีอีเลย
<laughs> อืม อาชีอี
ใช่ครับ
เออ
อืม
โอเคนะครับอ่ะสุดท้ายฝากละครหน่อยจ้าซี
ค่ะ
จ้ะ
รีส์
ครับผมก็ฝากซีรีส์รักไม่รู้ภาษาด้วยครับผมก็เป็นผลงานชิ้นแรกที่เราได้เล่นด้วยกันนะครับผมกับพี่ต้าห์อู๋แล้วก็เป็นผลงานซีรีส์
ครับ
romantic comedy ที่อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ดูไปยิ้มไปใครที่เจอเรื่องที่ร้ายๆหรือว่ารู้สึก ช่วงนี้ฉันเหนื่อยจังเลยอยากมีรอยยิ้มกลับไปรับรองดูซีรีส์เรื่องนี้คุณได้รอยยิ้มกลับไปแน่นอนครับแล้วก็อยากให้ดูเนื้อเรื่องกันด้วยนะเพราะว่าเนื้อเรื่องเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้มข้นแล้วก็ย่อยง่าย
อืม
จริงฮะบอกได้เลยว่ามีแต่ความสุขแน่นอน
มากๆเลยครับ คร
ค่ะ
อื
ับ
อืม
มเห็นไหมน่ารักมากๆดูดิเขาส่งมาอยากรอฟังนะคะเวอร์ชันจีนรอฟังนะ
ใช่รอเพลงจีนค่
จริงทุกคน
บ้านหนู
ะ
รอ
มีกี่จอที่สามารถเปิดได้หนูเปิดหมดเลยค่ะ
เอ
ขอ
เพื่อเรต
เรตติ้ง
อ
ติ้งเอ
หน่อยขอเรตติ้งหน่อย
จริง
นะ
ย้ำอีก
อ
ครับ
ทีนะวันเสาร์ตอนกี่ทุ่มนะคะ
สามทุ่มสิบห้านะครับ
สามทุ่มสิบห้าครับ
ทางช่องวันสามสิบเอ็ด
ผมทางช่องวันสามสิบเอ็ด
นะคะติดตามดูกันได้
ใช่ครับ
โอเคนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ค่ะ
ต้าห์อู๋ออฟโรดครั
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่
บ
ขอบคุณมากครับนี่คือหมดเวลาแล้ว
ะ แล้ว หมดแล้ว
หมดแล้ว
หมดเวลาแล้ว
คือคุยเพลินมาก
จริงๆ
ถูก
จริง
ใช่
ต้อง ขอบคุณด้วยนะครับ ลูกค้าของเราอาหารแมวพรามี่ดีต่อใจในทุกช่วงเวลาของเราหาซื้อได้ที่ร้าน pet shop ชั้นนำทั่วไปและ บี บี แอล เอ เอ็ม กับทุกโอกาสลงทุนในเอเชีย Mobile Banking ธนาคารกรุงเทพจ้
ค่
วันนี้
า
ะ
เวลาหมดใหม่วันนี้เวลาหมดแล้วนะคะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะอยู่กับผู้ชายไงไปแล้วนะสวัสดีจ้า
สวัสดี มือไม้อ่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ